รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวงล้อเสี่ยงทายครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำคลิปรายการวงล้อเสี่ยงทาย
ค่ะ ต้องเสียงอย่างนี้ไหมจ๊ะ
ครับ
วงล้อเสียงไทยไหม
โอ้โหนี่มุกใหม่เหรอนี่นี่ยิงมุกในสดเลยเหรอครับเนี่ยพี่หน่อย
ครับ
มันจะได้รู้ไงว่ารายการเรามันดังไง
เออ เรียกว่ารายการเรานี่นะเรตติ้งดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะคนชอบกันมากถูกกันมากฉะนั้นใครที่ชอบเรื่องโชคลาภอย่าลืมต้องดูให้ครบทุกรายการมีอะไรบ้างครับแบงค์
ค่ะ
ครับรายการแรกนะครับ วิเคราะห์ดวงดาว
อ่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
รายการ ครับเป็นรายการที่อาจารย์จะนำตัวเลขจากดวงดาวมาวิเคราะห์เป็นตัวเลขมีเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนา
อ่าเจาะให้แต่ละลัคนา
ครับ
มีตัวเลขนำทาง
ค่ะ
มีองศาดวงดาวมีคุณภาพของดวงดาวและที่สำคัญมีเลขสรุปให้
ครับ
ค่ะ
อ่า
รายการที่สองครับวงล้อเสี่ยงทายครับเป็นรายการที่นำตัวเลขจากที่เราชอบมาเสี่ยงทาย
ค่ะ
เออ
กันแล้วก็จากวิเคราะห์ดวงดาว
คำว่าชอบนี่แปลว่าไอ้ที่เราจะซื้อใช่ไหม
ที่เราคัดเลือกมาแล้ว
อืม
<laughs> เออ
ว่าตัวเลขที่น่าจะน่าจะ
เออไอ้ที่ไอ้ที่ชอบ
ครับ
มีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดค่ะ
ไงเออแล้วก็หยิบมาแล้วก็มามาใช้ดวงของแต่ละคนซ้ำลงไปอีกอ่าเสร็จแล้วต้องดูอะไรอีก
ครับ รายการที่สามนะครับรายการโชคใหญ่เงินทับตัวครับ
อ่าถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในรายการนี้แปลว่าจัดเต็มได้เลย
ครับอีกรายการครับรายการสุดท้ายเปิดเลขฝันให้โชคทุกเช้าหกโมงจะลงให้ครับผม
โอ้ทุกเช้าเลยนะ
อืม
ครับ
หกโมงเลยนะ
ครับ
เรียกว่าต้องมาติดตามกันตลอด
ครับ
นะสรุปแล้วมีให้ดูห้าขั้นตอน
อืม
ถ้าดูห้าขั้นตอนแล้วแล้วมีโชคก็ happy นะ
ครับ
อืม
ดูสนุกสนุกเพราะแต่ละรายการก็จะมีความหลากหลายนะครับไม่เหมือนกันแล้วไลฟ์เนี่ยเป็นไงบ้างแบงค์ชอบไหมได้ข่าวว่ามีคน happy กันมากเลยนะ
โอ้โหมีหลายท่านมีโชคมีลาภครับ
<laughs> นะเพราะเราจะถกกันทุกรายละเอียดใช่ไหมคุยกันจนได้และก็เป็นธรรมเนียมเหมือนเดิมครับวงล้อเสี่ยงทายพวกเราก็จะเลือกตัวเลขนะ
ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ
ที่เราชอบกัน
อือฮึ
นะ
ตัวเลขที่ชอบจากสรุปมาจากวิเคราะห์ดวงดาว
พี่หน่อยตัวเลขที่ชอบนี่เป็นตัวเลขที่ใบ้ได้เลยได้ไหม
ที่ชอบ ตัวเลขที่ชอบคือตัวเลขที่เราเลือกแล้วคิดว่าตัวนี้เปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะ
<laughs> เป็นตัวเลขที่เราจะไปซื้อไหมแบงค์
นำโชคใช่
เอออ่าขออาจารย์นะ
ของอาจารย์
อาจารย์เลือกเลขสาม
ค่ะพี่หน่อยนะคะเลือกเลขหนึ่งเพราะว่ารอบนี้ตรงกับวันอาทิตย์
อืม
อ่ามีที่มาด้วยนะต้องบอกด้วย
<laughs> โอ้มีที่มาเลยนะ
เลขสามทำไมอาจารย์ถึงเลือกเลขสาม
เออ
ครับ
อาจารย์ชอบเลขสามเพราะรู้สึกว่ามันจะออก
อืม
อื
<laughs>
มครับ
เหตุผลละทุกคนต้องมีเหตุผลอ่ะของน้องแบงค์ค่ะ
<laughs> ต้องมีเหตุผลอ่ะแบงค์
ครับผมชอบเลขสองครับผม
อ้าวเพราะอะไรครับแบงค์
เพราะเลขสองไม่มีครับเหตุผลครับ
<laughs> เพราะรู้สึกว่ามันจะออกอีกหรือเปล่า
เพราะรู้สึกว่าชอบแค่นั้นแหละฮะ
อ๋อมันรู้สึกชอบนะ
ค่ะอ่ะทีนี้เราก็จะเหลือหมุนคนละสองครั้งนะคะหนึ่งครั้งมาจากเลขวิเคราะห์ดวงดาวนะคะ
เออ อ่า
ครั้งแรก
อ่าใครที่ยังไม่ได้ดูวิเคราะห์ดวงดาวต้องย้อนไปดูนะ
แล้วก็ ค่ะ
ว่าเขาสรุปมีอะไรบ้าง
ครับ
ดูดวงฟรีเจาะลึกทุกลัคนาราศี
วิเคราะห์ดวงดาว
ดวงประจำเดือน
ดวงประจำสัปดาห์ดาวย้ายราศี
รู้ก่อนแก้ไขก่อนรู้ลึก
รู้ลึกรู้
ลึกรู้
รู้จริง
จริงแม่นยำ
จริงแม่นยำ
แม่นยำ ที่นี่ที่เดียวเอามา
ที่นี่ที่เดียว
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์คนแรกนะคะ
อาจารย์คนแรกใช่ไหม นี่จะวิเคราะห์เลยนะ
ครับผม
ค่ะ
มีสรุปมาเด็ดๆแล้วนะ
ของวิเคราะห์นะคะก็จะมีหกตัวนะคะทั้งหมด
อธิษฐานจิตกันเลยขอให้ถูกปึ๊บอ้าวกดแล้ว
ท่านใดนะคะที่อยากมีโชคอย่างต่อเนื่องก็อย่าลืมทำบุญฉับพลันทันใดนะคะแล้วก็ทำบุญอย่างสม่ำเสมอนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้
เลขที่ออกเลขหนึ่ง
อือ
ค่ะ
โอ้โห
หือ
มาตรงกับของพี่หน่อย
เป็นเลขที่พี่หน่อยชอบอีกแล้วนะฮะ
อาจารย์ก็ชอบนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยหนึ่งมาอีกแล้วล่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
หนึ่งซ้ำ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
วันเกิดอาจารย์
อ่
อ่
ไห
า
า
น
เดี๋ยวเราจะมีใบ้นะคะว่าอาจารย์เกิดวันที่เท่าไหร่
<laughs> จัดเต็มเอ
อ่า
อเดี๋ยวไปจัดเต็มเลย
รับรองรอบรอบนี้นะคะ
วันที่เท่าไหร่เดือนไหนอ่า
เออ เออ
ครับ
อ่ะต่อไปนะคะ
อ่าต่อครับ
มาดูซิว่าจะเป็นเลขตัวเดิมไหมเพราะงวดที่แล้วจำได้เลยนะคะเป็นเลขซ้ำนะคะ
ครับ
ปั๊บอีกนิดเดียว
เฮ้ย
เป็นเลขสี่
เลขสี่
เลขสี่ครับ
นะคะ
อืมอ่าเลขสี่
อ่ะสามหนึ่งกับหนึ่งสี่
อ้าว อ้าวไปแบงค์ครับ
อ่า ของผมครับ
ปึ๊บอธิษฐานพร้อมกัน
เป็นเลข
บางท่านบอกว่าไม่ต้องครบก็ได้แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะได้ตัวเลข
โอ้โห
แต่ส่วนใหญ่เลขอาจารย์จะแน่ๆนะฮะ
แล้ว อ่ะมา
เลขสอง
ผม
อ้าว
โอ้โห
ชอบเลขสอง
เบิ้ล
จะเริ่มเบิ้ลเริ่มหามกันอีกแล้วครับ
เริ่มเบิ้ลมา
หมุนได้เลขสอง
แบงค์ เอ
เลขสอง
อเอามาเบิ้ลเบิ้ลหามหาม
มา
ค่ะต่อไปก็คือเลขจากศูนย์ถึงเก้านะคะเราก็จะมา
มา อ่าเพื่อเพิ่มเติมให้อ่า
ย่อลงให้เหลืออย่างแค่สามตัว
ครับมาอาจารย์คนแรกเลยจัดเต็ม
นะคะ
อ่า
อ่า
ครับผม
อย่าลืมนะคะเวลาดูรายการนี้
เอาอธิษฐานจิตกันให้ดีครับ
ค่ะลืมนะคะดูรายการนี้เสร็จแล้วต้องไปดูวิเคราะห์ดวงดาวนะคะโชคใหญ่เงินทับตัวนะคะแล้วก็เปิดเลขฝันให้โชคค่ะ
ครับ
อ้าวเลขที่ออกมาแล้ว
ค่ะ
เลขเก้า โอ้โห
ของอาจารย์ได้
โอ้อาจารย์ได้เลขเก้า
สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งใช้ได้เหมือนกันนะนี่
นะคะ สามหนึ่งเก้า
สวยอยู่นะ
อ่ะพี่หน่อยครับ
เออ
มาลุ้นว่าจะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งไหม
อ่า เออเอา
หรือว่าจะเป็น
มันจะหามไหมเออ
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่เจ็ดแน่ๆเลยเนี่ยอาจารย์ว่าอืม
หามหามนี่คืออะไรครับอาจารย์
อืมอ้าว
มาแล้วนะคะ
หนึ่งสี่ห้าโอ
โอ
หนึ่ง้สี่ห้้านะคะ
อ่ะของผมครับ
อ่ะของแบงค์
เลขสุดท้าย
เลขสุดท้าย
อย่าลืมนะคะรอบนี้ออกวันอาทิตย์กำลังวันอยู่ที่เลขหก
อืม อ่า
ครับ
กำลังวันหก
แบงค์ได้
บางคนง่ายๆเลย
เลขห้าครับ
เลขห้าโอ้โหสองสองห้าแบงค์เออใช้ได้
เลขห้า
อ่า
นะ
สรุปแล้วตอนนี้เราก็หมุนครบแล้วนะคะสองครั้งนะคะพร้อมกับตัวเลขตัวเดิมก็คือจะเป็นของวิเคราะห์ดวงดาวนะคะ
เออ อืม
เดี๋ยวสรุปของอาจารย์ก่อนนะคะเลขของอาจารย์นะคะไปแนวนอนนะคะอยู่ที่สามหนึ่งเก้าของพี่หน่อยอยู่ที่หนึ่งสี่ห้าของน้องแบงค์อยู่ที่สองสองห้าค่ะ
อืม อ่า
แล้วก็
อาจารย์พี่หน่อยผมเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาจะเป็นอะไรอย่าลืมไปติดตามที่วิเคราะห์ดวงดาว
ค่ะ อ่าใช่
วิเคราะห์ดวงดาว
ต้องไปดูเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะว่าของอาจารย์เท่าไหร่ของพี่หน่อยเท่าไหร่แล้วก็ของ
นะ
ก็มีโอกาสนะครับ
น้องแบงค์เท่าไหร่
อ่ะคราวนี้มาดูแต่ละลัคนาเลยว่าซื้อกันยังไงรายการโชคลาภสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
วงล้อเสี่ยงทาย
โชคใหญ่เงินทับตัว
เปิดเลขฝันให้โชคดวงดีเกรดเอ
ดูให้ครบดูให้ดี
ดู
ดู
ดูดีๆ
ดีๆ
ดีๆ
แล้ว
แล้ว
แล้วคุณจะมีโชค
คุณจะมีโชค
ค่ะ
นะลัคนาแรกลัคนาสถิตเมษนะครับให้ลูกหลานตัวเองนี่แหละมาช่วยเลขเลือกเลขตรงนี้เลยเนี่ย
อืม เอาเนี่ยให้เขาดูเลยเนาะ
นะ อ่ามิกซ์ไปเลยว่าชอบอันไหนลูกจิ้มเลยนะเสร็จแล้วไปซื้อกับผู้ชายอายุน้อยนะอายุน้อยนะ
ในวงนี้เลย
ครับ
เออ
ต้องจำดีๆนะคะเพราะเคล็ดลับตอนนี้นะคะไม่มีที่ที่ไหนต้องแม่นมากๆนะคะเคล็ดลับนี้
ต้องลองนะ เออต้องลองแล้วผมนี่ได้ตลอดเลยอ่ะพฤษภนะครับลูกหลานในบ้านอีกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่อยู่บ้านเดียวกันนะประจำด้วยนะเออ
ข้างๆห้องได้ไหมแบบเป็นเหมือนลูกหลาน
ถ้าเราไม่มีลูกหลานเองใช่ไหมเอาไอ้เด็กที่มันอยู่กับเราประจำบ่อยๆนะแล้วไปซื้อกับชายแก่นะครับซื้อที่ไหนก็ได้นะพฤษภนะ
อืมใช่ ค่ะ
เมถุนให้ไปทำบุญกับคนพิการ
ครับ
นะทำบุญเสร็จมาเลือกเลขก็ได้หรือเอาสลิปใบทำบุญนะเลข
อืม
running number
ทำบุญ ตามโรงพยาบาล
เอามา mix and match ผสมไปด้วยนะแล้วไปซื้อกับเพศหญิงนะครับพ่อค้าแม่ค้าเอ้ยไม่ต้องพ่อค้าที่ต้องแม่ค้าอย่างเดียวนะซื้อกับเพศหญิงนะ
อะไร
ครับ
ต่อไปนะครับกรกฎนะครับไปทำบุญกับกู้ภัยก็ได้มูลนิธิก็ได้นะครับแล้วอุทิศบุญนะดีๆแล้วก็นำเลขมา mix กับตัวเลขในรายการไปซื้อกับเพศหญิง
ทำ ทำบุญกับกู้ภัยนี่คือไปทำที่ศูนย์เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เขาจะได้ออก running number ให้เราไง
อ๋อ
หรือสมมุตินะล้วงกระเป๋าฟุบหยิบออกมาได้กี่เหรียญ
เจอ เจอ เจอกู้ภัยอย่างนี้หยิบให้เขาเลยได้ไหม
ได้ก็ร่วมบุญไง
อ๋อ
หรือนะสมมติเราไปร่วมบุญกับกู้ภัยปั๊บดูทะเบียนรถกู้ภัยเอามาผสมกับเลขรายการ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะที่มันมีความเกี่ยวข้องกัน
ครับ
สิงห์นะครับ ให้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าห้าสิบกิโลขึ้นไป
อืม
อืมโอเคไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าห้าสิบกิโล
ห่างจากบ้านสักหน่อยสักห้าสิบกิโล
ระยะทางนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าห้าสิบกิโลกรัมนะไม่ใช่
ไม่ใช่ยกปุ๊บหรอว่าห้าสิบ
ครับ
กิโลเมตร
กิโลเหรอ
เออกิโลเมตรคือเดินทางไปนะเออแล้วก็ไปซื้อกับเพศหญิง
ครับ
โอเคไหมครับ
ไปซื้อในในในวัดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยก็ได้
กันเช่นเดียวกันเลยโอ้งั้นเราต้องไปถ้ำบัวแดงซะแล้วเนี่ย
อืม
ไกลหน่อยนะสามร้อยกิโล
เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระยะทางมากกว่าห้าสิบกิโลขึ้นไปให้ซื้อกับเพศชาย
ค่ะ
ครับ ทีแรกบอกห้าสิบกิโลนึกถึงพระสังกัจจายน์เลย
ทำไมอ่ะอ้วนเหรอ
<laughs> ยกไปห้าสิบกิโล
ครับ
น้ำหนักอะเหรอโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปจองนะนะใครที่อยู่หน้าถ้ำบัวแดงเนี่ยผมจะไปเหมานะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ชายทั้งหลาย <laughs> อ้าวตุลครับตุลให้เน้นออนไลน์
ค่ะ
นะซื้อออนไลน์
อืม
ออนไลน์อย่างเดียว
กับเพศหญิง
อื
อืม
มอันนี้ง่ายนะอาจารย์ไม่ต้องเดินทางไปไหน
เออไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยเน้นออนไลน์ออนไลน์มันไกลไง
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่เอาแบบไกลๆก็ดีนะออนไลน์จากเชียงใหม่ออนไลน์จากภาคใต้
เดี๋ยวอาจารย์มีบางคนบอกว่าหนูทำทุกวิถีทางที่อาจารย์พูดแล้วแต่ท่านลืมอย่างหนึ่งการทำบุญฉับพลันทันใด
อืม
เอออันนี้ต้องสร้างบุญสร้างบารมีบางคนบอกว่าโอ้โหดูติดตามรายการทำไมเห็นคนอื่นเขาถูกคนอื่นเขาได้
ค่ะ อืม ทำทุกอย่างแล้ว อืม
ทำไมตัวเราไม่ได้สักที
ครับ
ขาดเรื่องเดียวทำบุญฉับพลันทันใด
คือคืออย่างนี้อย่างที่เคยบอกไปว่า
อืม ค่ะ
บารมีของเราถ้าถึงพร้อมเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นภาชนะเราจะตักได้เท่าไหร่ถ้าภาชนะเราเล็กก็ตักได้น้อย
ค่ะ
นะแต่ถ้าภาชนะเราใหญ่ก็ตักได้เยอะนะฉะนั้นการสร้างภาชนะหมายถึงว่าเราจะต้องทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเอง
อืม
นะสามข้อง่ายๆหนึ่งทำบุญแบบฉับพลันทันใดสองสร้างบารมีสามทำจิตให้เป็นเมตตาแค่นี้ครับ
ครับ
บางคนบอกว่าฉับพลันทันใดยังไงก็นี่ไงเรื่องหนังสือตอนนี้กำลังพูดหนังสืออยู่
มีโอกาสถูก เออนี่แหละทำบุญแบบฉับพลันทันใด
ถ้าเรา
ครับ
อธิบายให้ฟังหูวันนี้เรามีแจกฟรีนะท่านใดที่ต้องการร่วมบุญ
จัดพิมพ์ครั้งที่สาม
จัดพิมพ์ครั้งที่สามแล้ว
ตามกำลังศรัทธา
นะแจกเป็นหมื่นเล่ม
อันนี้ท่านก็โอนเข้ามาเลย
แจกฟรีนะอันนี้แจกฟรีผมจะแจกฟรีส่วนท่านใดที่ต้องการร่วมบุญนะครับผมจะแจกภาพหลวงปู่เทพโลกอุดรด้วยนะแจกประวัติด้วยแจกหนังสือด้วยแจกหมดเลย
อืม ค่ะ นี่ เซ็ตทั้งหมดเลยนี่นะคะแจกฟรีค่ะ
อ่าให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะเป็นการเคารพครูบาอาจารย์ประกาศบารมีครูบาอาจารย์แจกฟรีเลยหนังสือธรรมะนี้ก็จะมีบทสวดมนต์มีมนต์คาถามีธรรมะปฏิบัติมีตอบข้อธรรมต่างๆมีครบเลยทำได้ทั้งสองอย่างใครจะขอไปแจก
ค่ะ อืม ค่ะ รอบ รอบนี้นะอาจารย์เราต้องพิมพ์ว่าแจกฟรีเพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพบางท่านนะคะใช่
อืม มีคนเอาไปขาย
เอาไปขาย
ตอนนี้เราต้องขอแบบว่าเขียนว่าแจกฟรีเลยนะคะอันนี้เราแจกฟรี
ไฮไลท์ เออแจกฟรี นะคือใครจะร่วมบุญท่านร่วมได้จะร่วมสิบบาทขอร้อยเล่มไปแจกก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าใช้แรงกายมาร่วมทำทาน
อืม
โอเคไหมติดต่อที่ไลน์ Open Down ได้เลยนะครับ
ค่ะ
มีแล้วเอาไปแจกเพื่อนก็ได้
เอาไปแจกเอาไปอ่านเองก็ได้เพราะว่าจะอันนี้เนื้อหาใหม่
อืม
อือฮึ
ท่านเก็บเอาไว้บางส่วนก็ได้
ครับ
นะครับอ้าวต่อไปนะครับพิจิก เลขที่บ้านเลขที่รถมาผสมกับเลขรายการ
อันนี้ง่าย
อืม
แบงค์บ้านเลขที่อะไร
หกสิบเจ็ด
เฮ้ย
อืม
นี่
อ่า
หกสิบเจ็ดบวกกับสองห้าก็ได้นะ
เออแล้วแต่สะดวกเลย
สองห้าสองหกเจ็ดเหรอ
นี่ไง
ไปเนี่ยมันซ้ำแล้วเนี่ยก็เป็น
หามหามเออ
สองหกเจ็ดอะไรอย่าง
เลขรถ
อ๋อ
เงี้ย
จักรยานอ่ะ
จักรยานไม่มีเลขรถแต่มีสองล้อ
<laughs> เอามีสองล้อเอานี่เบิ้ลสอง
อ่า
เออแล้วเลขห้าเลขสองมันหมุนหมุนไปนี่เป็นไปได้ในแบงค์เออเข้าท่านะเอาเลขมาผสมนะครับอ่ะลัคนาสถิตธโนนะเปลี่ยนที่ซื้อ
อืมหมุนเหมือนงวดที่แล้วเลย
เออ
เปลี่ยนที่ซื้อ
เปลี่ยนที่ซื้อ
หน้าปากซอยไม่ซื้อแล้วต้องไปซื้อต่างจังหวัด
ต้องไปซื้อที่อื่น
ซื้อไปเวลาเราไปไหนแล้วก็ไปซื้อ
นะ เลือกซื้อตัวที่ไม่ชอบแว็บแรกมีไหมในนี้ในนี้ไม่ชอบเลขอะไรแว็บแรก
อืม ไม่
อ่ะเลขอะไร
ไม่บอก
เอาก็ต้องซื้อเลขนั้นนะเออ
อ้าว
แล้วไปซื้อกับผู้หญิง
ครับ
อ่าอะไรที่ไม่ชอบไม่ชอบไงเออเอา
เราอยู่คนเดียวไม่ได้เดี๋ยวเป็นเพื่อนนะเออ
มังกรนะให้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ไกลๆ
อืม
ใครมีลูกให้ลูกหยิบให้
ไม่มีลูกก็ให้ใครดีให้แม่ค้าหยิบให้ได้ไหม
นะ ต้องเป็นผู้ชายไม่ใช่แม่ค้าต้องเป็นพ่อค้านะที่อายุน้อยกว่าด้วยจะยิ่งดี
ต้องเป็นผู้ชายนะต้องเป็นพ่อค้า
ครับ
ลัคนาสถิตกุมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านที่ทำงาน
พ่อแม่ได้ไหม
นะเฮ้ยพ่อแม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอเอางั้นเลยเหรอ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ๋อเคารพบูชาเอาเป็นว่าตีจูเอียะ
เอาตีจูเอียเอาหิ้งพระเอาอะไรอย่างงี้เออ
ฮกลกซิ่วบางคนเป็นสายจีนเงี้ยอาจจะมี
เออ
เจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศอะไรที่มีบูชาอยู่ที่บ้าน
นั่นแหละเขามีเยอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานของเรา
อืม
ใครไม่เคยเปิดฐานพระไปยกพระดูเลย
หรือว่าจุดธูปก็ได้
เผื่อเจอตัวเลขเอามาผสมเอออะไรประมาณประมาณนี้เลยนะ
อืม
และไปซื้อกับคนอายุน้อยเพศหญิงนะกลุ่มนะอ้าวมีนนะครับ
สุดท้ายนะคะ
สุดท้าย
ให้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนวเจ้าพ่อเจ้าแม่
ศาลเจ้าพ่อเสือ
อ่าอันนี้ไม่ได้เน้นวัดนะ
ศาลเจ้าแม่งู
อ่าเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่เจ้าพ่ออะไรมีหมดนะเนี่ยแล้วก็นำเลขมาผสมเลย
เออ อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ให้ซื้อกับเพศหญิง
อืม
เจ้าพ่อเจ้าแม่นะให้โชค
จะมีโอกาสสำเร็จอ่ามีโอกาสสำเร็จ
ค่ะ
สมปรารถนานะและอย่าลืมนะครับไปดูไลฟ์กันด้วยนี่ผมเน้นย้ำเลยนะเพราะว่าในไลฟ์เรามีการสรุปกันไลฟ์สดทุกวันศุกร์สามโมงถึงหกโมงปกโชคล้วนๆนี่
ต้องเน้นเลยนะคะ
อืม
เรียกว่าเป็นธรรมเนียมไปแล้วเพราะ
ครับ
ต้องดู
รู้สึกว่ารายการเรานี่จะดังเรื่องโชคลาภไปซะแล้วนะ
อืม ตอนแรกนะ
ไม่ใช่มีโชคอย่างเดียว
ตอนแรกนะเรากะว่าเออเราติดธุระไม่เอาดีกว่าไม่ทำแล้ว
เออ กะว่าทำเล่นๆทำไปทำมานี่โอ้โหคนที่ชอบกันมากเลยนะครับ
เราเล่น
ครับ
เพราะว่าประสบความสำเร็จกันอย่างมากแล้วเราก็อย่าลืมใครที่มีโชคมีลาภแล้วต้องแบ่งเงินสี่ส่วน
ๆค่ะ
อืม
นะผมย้ำเลยนะ
มีกันหลายคนถามมา
มันจะเป็นการสร้างบุญต่อบุญบุญต่อบุญไปเรื่อยๆนะแบ่งเงินสี่ส่วนต้องทำไงบ้างแบงค์
อันแรกเลยครับใช้หนี้เก่าครับ
อ่าใช้
อ่า
ใช้หนี้เก่า
หนี้เก่า
ใช้หนี้เก่าก็คือการให้พ่อแม่ผู้อุปการะคุณเป็น
คืออะไรฮะ
อ่า
พ่อแม่แพ่พ่อแม่เลี้ยงหรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราเลี้ยงดูแล้วแต่เรายังเด็กนะคะ
ครับ
ก็สามารถตอบแทนท่านในในเงินสี่ส่วนนะคะ
อืม อืม
อันที่สองฮะ ให้เขากู้ อ่า
อ่า
ให้เขากู้ก็คือให้ลูกบุตรธิดาที่บางคนไม่มีลูกแล้วจะให้ใคร
แปลว่าอะไร อืม อืม
เราอาจจะมีบุตรบุญธรรมให้คนเป็นบุตรบริวารนะคะก็คือให้เขา
อืม ไปเลี้ยงดูเขา
ค่าเทอมใช่ค่าเทอมค่าอาหารพอเขาเติบใหญ่มา
เมื่อไปช่วยเกื้อกูลเขาก็มาช่วยเลี้ยงดูเรา
ใช่ อันนี้มันก็คือเปรียบเหมือนให้เขากู้ก่อนแล้วเราจะได้ดอกทีหลัง
อ่า ถูกต้องอ่า
อืม
อ่าอย่างนี้นะคะ
อันที่สามครับแบงค์
อืม
ครับอันที่สามนะครับ ฝังลงดิน
ฝังลงดินก็คือเป็นการทำบุญหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีก็คือทำบุญทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆฝังลงดิน
อ่า อ่า ทำบุญในพระพุทธศาสนานี่แหละทำบุญกับเนื้อนาบุญอย่างเงี้ยนะครับทุกอย่างที่เป็นบุญท่านทำได้หมด
ค่ะ เหมือนอาจารย์เนี่ยบอกว่าอุ้ยรอบนี้จะมีบวชปุ๊บก็เอาเงินส่วนที่เราถูกมาร่วมบุญนะคะ
นั่นแหละมาร่วมบุญบวชร่วมบุญพิมพ์หนังสือร่วมบุญอะไรได้หมดเลย
อืม ได้หมดเลย ค่ะ
อันสุดท้ายฮะ ทิ้งลงเหว
ทิ้งลงเหวก็คือให้เราเนี่ยแหละค่ะ
อืมใช้
เขาเรียกว่าเปย์ตัวเอง
ใช้เอง
ซื้อเสื้อผ้าซื้อของใช้ซื้ออะไรที่เราได้ใช้
อืม
แบ่งให้เป็นสี่ส่วนเท่าๆกันในยอดที่เราได้นะคะ
เนี่ยทำอย่างนี้ทุกครั้ง
ทำอย่างนี้ตลอดนะคะท่านก็จะมีโชคได้ตลอด
เออทำอย่างนี้ทุกครั้ง ที่ท่านมีโชคนะใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วกดติดตามเปลี่ยนคำว่าติดตามเนี่ยให้เป็นคำว่าติดตามแล้วเวลาเราลงคลิปใหม่ๆลงแจ้งข่าวอะไรท่านจะได้ดูได้ทันทีเลย
ครับ นอกจากนี้ยังมีเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงครับ หรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมให้มากขึ้น ก็จะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ภายในเว็บก็จะมีธุรกิจการค้ามนต์คาถาบทสวด หรือกิจกรรมต่างๆ ภายในเว็บมีครบถ้วนครับผม
ค่ะฝากกดติดตามช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะเป็นเกี่ยวกับบทสวดมนต์มนต์พิธีแล้วก็คาถาต่างๆกิจกรรมร่วมบุญต่างๆที่ถ้ำบัวแดงนะคะสามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ดูคลิปวิดีโอต่างๆในช่องได้ค่ะค่ะแล้วก็ใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะคะถามอาจารย์ทุกเรื่องนะคะสามารถกดลิงก์นะคะใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะมาสนทนากับอาจารย์นะคะยกเว้นเรื่องเดียวนะคะคือเรื่องดวงค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ